ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เป็นอธิบดีแห่งอสูร เป็นเทพผู้ปกป้องพระพุทธศาสนา คุ้มครองโลกมนุษย์ และเป็นมหาเทพแห่งทรัพย์ ดังนั้นการที่ท่านได้มาพบคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นวาสนาที่ทำให้มาพานพบ หรืออดีตชาติเคยมีบุญร่วมกันมา ท่านจะเป็นผู้หนึ่งที่ได้รับพรอันประเสริฐ ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก่ชีวิต ใครได้เห็นคลิปนี้ขอให้อธิษฐานขอพร ปาฏิหาริย์จะบังเกิด ขอเพียงเชื่อมั่นและศรัทธา
อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มรณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา พัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ นะโมพุทธายะ